มสลายเลย เพราะว่าขาดซึ่งกำลังสำคัญของการที่จะเจือจุนครอบครัว
ครับ
นะครับ ก็เลยเป็นปัญหานะว่าการใช้ชีวิตต่อไปข้างหน้าเนี่ยฮะยังติดตามมาอีกเยอะเลย
ครับ
ซึ่งหลายคนในสังคมไม่เข้าใจคิดว่าเหตุการณ์นี้จบก็จบกันไป แต่มันกลายเป็นบาดแผลทางใจเนี่ยแก่หลายครอบครัวมากเลยนะครับนะฮะ
อืม ครับ
แล้วผู้บาดเจ็บนะฮะบางรายเราถึงขั้นไปเยี่ยมเยียนนะครับก็มีปัญหาถึงขั้น พิการ
อืม
ซึ่งเขาก็ต้องอยู่กับความพิการไปตลอดชีวิต
ครับ
แต่ว่าการเยียวยาเป็นการเยียวยาแค่ช่วงระยะแรกเท่านั้นเองนะครับ มากกว่านั้นครับอีกกลุ่มหนึ่งคือผู้ต้องขังนะฮะ
อืม
ผู้ต้องขังในเรือนจำเนี่ยนะฮะด้วยข้อกฎหมาย หลายประเด็นนะฮะ
อืม
ซึ่งตรงนี้เยียวยาเราคงไม่พูดนะฮะว่า
ครับ
คดีอาญาเขาคืออะไร แต่สิ่งที่เรา ทำตรงนี้ก็คือเราต้องการจะไปช่วยเหลือเยียวยาเท่าที่เราทำได้ โดยเฉพาะทางด้านจิตใจ
อืม ครับ
เพราะว่าคนที่ถูกคุมขังอยู่นี่นะครับเป็นภาวะเครียดนะครับ
อืม
เราเคยเจอรายหนึ่งนะครับถึงขั้น อยู่ในเรือนจำแล้ว ที่บ้านไม่มีใครดูแล ลูกสาวอยู่ข้างนอกนะครับ ก็เลยถูกข่มขืน แล้วตัวเองก็อยู่ในคุก เรามารับฟังปัญหาว่าลูกสาวถูกข่มขืนนะครับ นี่คือความตึงเครียดที่รุนแรงมากทีเดียว
อืม
ผู้ต้องขังเราได้มีการประเมินสภาพจิตใจเนี่ยเราเจอถึงขั้นมีความคิดถึงขั้นฆ่าตัวตายถึง4ราย
จากทั้งหมดประมาณ
นะจากปัญหาความตึงเครียดนะฮะ
จำนวนเท่าไหร่
จำนวนที่ผู้ต้องขังทั้งสิ้นที่เราไป ทำการพูดคุยด้วยประมาณ114 ราย
อืม
นะครับ
114 ราย
ซึ่งขณะนี้ก็ทยอยออกจากนะฮะที่คุมขังแล้วนะครับก็ยังมีจำนวนหนึ่งอยู่ในนั้นนะครับด้วยคดีต่างๆนะครับ
ครับ
แต่ที่ผมเรียนให้ทราบในรายการก็คือให้สังคมรับทราบด้วยว่า ถึงแม้จะผิดถูกอย่างไร แต่เขาอยู่ในเรือนจำนะครับ ก็มีปัญหาต่างๆตามมา เช่นทางเศรษฐกิจ
ครับ
บางรายก็ไม่สามารถที่จะ หารายได้กับครอบครัวได้
อืม
บางรายถึงแม้ถูกประกันตัวออกไปนี่นะครับ เราก็รับทราบปัญหาว่าต้องไปใช้เงินนะฮะนอกระบบ ในการที่จะมาวาง ค้ำประกัน
อ่า
เพื่อที่จะประกันตัวออกไป บางคนก็เป็นหนี้ก้อนโตมากเลยนะครับ เงินหนี้นอกระบบเหล่านี้
อืม
ซึ่งนี่คือปัญหาต่างๆ ที่เราไปรับทราบมาจากการเปิดเวทีต่างๆ
ครับ
ก็เลยให้เห็นถึงภาพว่า เหตุการณ์นี้ การที่ผู้ที่เสียหายเนี่ยนะครับ ผมต้องขอย้ำประโยคนึงนะครับว่าการเสียหายครั้งนี้ที่เกิดขึ้นต้องเรียนนะครับว่าเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่ารัฐ เป็นฝ่ายที่จะต้องมาดูแลด้วยเหตุผลที่ว่ารัฐไม่สามารถป้องกัน
อืม
นะฮะในแง่ของสิทธิเบื้องต้นของประชาชนเพราะว่ารัฐบาลในฐานะที่ดูแลทุกสุขของประชาชนนะครับ
ครับ
จะต้องมีแนวทางการในการป้องกัน ไม่ให้เกิดผลกระทบจากเหตุการณ์ความรุนแรงถูกไหมครับ
ครับ
ถูกไหมฮะซึ่งถ้าขนาดนี้ถ้ามันเกิดความรุนแรงถึงขนาดนี้มีการเสียชีวิตบาดเจ็บนะครับ ผมต้องเรียนนะครับว่าผู้ที่จะต้องรับผิดชอบต่อการดูแลสิ่งเหล่านี้ต้องอยู่ฝ่ายรัฐ ที่ต้องดูแลทุกฝ่าย
รัฐในที่นี้ไม่ได้หมายถึงรัฐบาลชุดนี้ชุดนั้นชุดโน้นเมื่อเหตุการณ์ที่ผ่านไปทั้งหมดเนี่ย
ครับ
รัฐ ไม่ว่าใครจะเป็นรัฐ
ถูกต้อง
ในนามรัฐบาลใดก็ตามต้องมีหน้าที่รับผิดชอบสิ่งเหล่านี้
ถูกต้องครับ เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ
อืม
และนี่คือความหมายที่ส่วนตัวหมอเองไปรับฟังมาแล้วเนี่ยฮะเราได้ข้อสรุปตรงกันว่าเราต้องเยียวยาทุกฝ่าย
ครับ ครับ ครับ
ทุกฝ่ายและการเยียวยานี้จะนำไปสู่ความรู้สึกที่ดีขึ้นถูกไหมฮะ
ครับ อืมครับ
ผู้ที่ถูกกระทบได้รับการเยียวยาก็ลดซึ่งความตึงเครียดความโกรธแค้นต่างๆลง
อืม
ฉะนั้นผมคิดว่ากระบวนการเยียวยาเป็นกระบวนการที่สำคัญที่จะทำให้เกิดการเข้าใจซึ่งกันและกันเกิดความสมานฉันท์ระดับหนึ่งเกิดขึ้นได้
อืม
และเราไม่ควรทิ้งให้เกิดปัญหานี้คาราคาซังต่อไปครับผม
ครับครบทุกกลุ่มหรือยังวันนี้ คณะอนุกรรมการเยียวยาของคุณหมอทำงานมาปีเศษได้ลงไปเรียกว่าได้ครบทุกกลุ่มหรือยังที่เกี่ยวข้อง
ครับ ต้องกราบเรียนครับว่าคป.เนี่ยเป็นคณะกรรมการซึ่งมีท่าน ศาสตราจารย์ดร.คณิต ณ นครเนี่ยนะครับ
ครับ
ได้แต่งตั้งจากรัฐบาลนะครับแล้วท่านอาจารย์คณิตก็เลือกกรรมการมาทำงานนี่นะครับนะฮะ8ท่านเนี่ยต้องเรียนนะฮะว่า กรรมการชุดนี้ ตั้งขึ้นมาเพื่อนะฮะหาข้อเท็จจริงและปรองดองนี่นะครับต้องเรียนว่าเราไม่มีอำนาจนะฮะแล้วก็งบประมาณ <laughs> ที่ชัดเจนนะครับนะมีแต่
ฮะ
หน้าที่ที่ต้องทำการหาข้อเท็จจริงและก็เยียวยา
อืม ฮะ
แต่โดยอำนาจและก็งบประมาณแล้วนะครับค่อนข้างที่จะถือว่าจำกัดมาก อย่างเช่นอำนาจในการที่จะขอร้องให้ใครมาให้ข้อมูลนะครับนะฮะให้รับทราบนะฮะหลักฐานต่างๆนะครับขอเนี่ยจะไม่ค่อยได้
อืม ครับ
ผมเรียนนะครับว่าจากเหตุการณ์การฟื้นฟูเนี่ยเราถึงขั้นทำโครงการหนึ่งก็คือว่าเข้าไปดูถึงปัญหาของทหารตำรวจที่ปฏิบัติการนี่นะครับเพราะเราต้องการเข้าไปรับทราบปัญหาทุกฝ่ายนี่นะครับไม่ว่าเฉพาะฝ่ายชุมนุมเราไปดูกระทั่งฝ่ายที่ปฏิบัติการเนี่ยเพื่อจะได้เข้าใจปัญหาทุกด้านเนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ
ช่วงแรกครับ พยายามทำหนังสือขอเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับต้องเรียนตรงๆว่าฝ่ายทหารตำรวจไม่ยอมครับที่จะให้ไป
อืม
เข้าพบเลยนะฮะกับผู้ปฏิบัติการนี่เข้าใจได้นะครับแต่สุดท้ายนะครับด้วยความ
ครับ ครับ
พูดคุยกันแล้วก็ยอมให้มีการเข้าไปนะฮะเก็บข้อมูลต่างๆนะฮะอันนี้ก็เป็นอันที่เข้าใจได้ฉะนั้นนี่คืออุปสรรคทั้งหลายครับที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะได้ซึ่งการทำงานได้อย่างเต็มที่ฉะนั้นถ้าตอบคำถามคุณดิศักดิ์ตรงๆก็คือว่าโดยขณะนี้เนี่ยเข้าใจว่ายังไม่ครบถ้วนแน่ๆ
อืม อืม ครับ อืม
แต่เราพยายามทำให้มากที่สุด
ครับ
อย่างเช่นล่าสุดนี้นะครับเราก็ได้ข้อมูลสรุปแล้วนะครับที่เรามีทีมทำงานของคอป.นี่นะครับ
อืม
ลงไปสู่ชุมชนนะฮะบ่อนไก่ พระเจนนะครับเพื่อที่จะได้ไป
อืม
ดูแลกลุ่มที่ถูกกระทบ ใกล้ชิดที่สุดเลยกับเหตุการณ์เมษาพฤษภา
ครับ ฮะ
ที่ผ่านมานี่นะครับ
ครับ
ซึ่งโอ้โหไปฟังแล้วนี่นะครับเห็นภาพชัดมากเลยครับ
อืม
โอ้โหเขาสามารถเล่าถึงเหตุการณ์วันนั้นนะครับในช่วงเหตุการณ์นั้นนะครับ ตึงเครียดรุนแรงมากเขาถูกขนาบอยู่ตรงกลาง จะออกไปนอกชุมชนก็ไม่ได้
ฮะ
นะครับอีกด้านหนึ่งก็มีการวางแนวกั้นอยู่ นะฮะจากทหารอีกด้านหนึ่งก็มีการจุดไฟเผา
อืม
อีกด้านหนึ่ง
อืม
และเขาก็อยู่ในตรงนั้น
ครับ
นะครับกระทั่งที่จะไปหาอาหารมาทานประจำวันนี่นะครับยังลำบากเลย
ฮะครับ
ฉะนั้นนั่นคือปัญหากระทบเลยไฟฟ้าน้ำถูกตัดหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นผู้ที่
อืม
จะต้องเจ็บป่วยรักษาตัวเนี่ยมีอยู่รายหนึ่งเนี่ยต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะต้องอาศัยไฟนี่นะครับ
อืม
ไฟตัดนะครับ
ลำบากมาก
ลำบากมากครับสุดท้ายก็ต้องขอให้ทหารเคลื่อนย้ายนะฮะผู้ป่วยออกไปนอกพื้นที่เพื่อจะได้มีไฟในการเลี้ยงเครื่องช่วยหายใจ
ครับ อืม
สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราไม่ไปรับฟังเขาเราไม่ทราบเลยนะฮะ
ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทีมงานของเราลงพื้นที่ไปที่บ่อนไก่
นะครับ อ๋อครับ ครับ
นะฮะเพื่อจะไปติดตามดูว่าหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์ ความรุนแรงมาแล้วเนี่ย ทางคณะกรรมการเยียวยาเนี่ยนะฮะอนุกรรมการชุดนี้ก็ลงพื้นที่
ครับ
ลงไปทำงานจะทำอะไรบ้างคุณผู้ชมครับเราไปติดตามกรณีที่บ่อนไก่กันครับ ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับ5ชุมชนในละแวกบ่อนไก่ยังคงเป็นบาดแผลของความเจ็บปวด ทุกคนที่นี่ยังจดจำรายละเอียดของเรื่องราวเหมือนกับมันเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เอง
เราโดนตัดน้ำตัดไฟลงนะฮะส่วนใหญ่ก็ต้องออกมานอนนอกบ้านนะครับตามถนนหนทางกัน
เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทางเรื่องการเมืองทำไมพวกเราถึงได้โดนผลกระทบนี่เมืองไทยเหรอบ้านเมืองเราเป็นบ้านเมืองที่สงบสุขคนไทยมีแต่รอยยิ้มแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ปัญหาอันดับแรกก็คือเป็นเรื่องของสุขภาพจิตแน่ๆนะคะในช่วงนั้นเพราะเหตุการณ์อย่างนี้มันไม่เคยเกิด ก็จะมีคนไข้บางส่วนที่มีปัญหาทางสุขภาพจิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเครียดหรือซึมเศร้า แล้วก็บางครอบครัวก็มีผลกระทบต่อ สุขภาพกายด้วยหรือบุคคลในครอบครัวมีเสียชีวิตผู้นำครอบครัวได้รับบาดเจ็บ
แม้เหตุการณ์ความรุนแรงจะล่วงเลยมากว่า1 ปีแล้วจนหลายคนเชื่อว่าทุกอย่างน่าจะกลับคืนสู่ภาวะปกติ แต่การติดตามผลกระทบเพื่อการเยียวยาของคอป.ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
ได้รับการประสานงานจากคณะอนุกรรมการเยียวยาของคอป.เพื่อจะลงดูในพื้นที่จริงในเรื่องของการเยียวยานะคะก็ประสานมาทางผ่านทางสำนักอนามัยและก็ศูนย์บริการสาธารณสุขซึ่งเป็นศูนย์ที่รับผิดชอบในพื้นที่นี้นะคะเราก็ให้ความร่วมมือในการนำเข้าชุมชนที่ได้รับผลกระทบตลอดจน ลงไป